ภิกษุณีปลายครับวันนี้ลุงตู่ได้อยู่ต่อแต่เลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยใครจะได้เป็นนายกครับ
อันนี้หลวงพี่คงตอบยากนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองไล่รายชื่อดูแล้วกันอ่ะคนแรกพลเอกประวิตรอ๋ออันนั้นก็คือไม่รู้อย่างเดียวเลยแล้วคุณอนุทินล่ะ
อืม อา
ยิ้มยิ้มแบบนี้นี่อื้อหืออ่ะแล้วคุณอุ๊งอิ๊งล่ะคือท่านยมนี่ไม่เห็นเลยเหรอฮะ
ไม่เห็นค่ะ
อ่ะไม่เป็นไรแต่ประชาชนน่าจะเห็นอยู่นะครับอ่ะคุณจุลินทร์ล่ะอ๋อแล้วคุณธรรมนัสล่ะครับ
เอ่อ อยู่ดีๆ หน้าผู้ชายผิวดำแดง หน้ายาว เอ่อ ริมฝีปากหนาๆหน่อยขึ้นมา
คือมีโอกาสเหรอฮะหรือยังไง
คนนี้ก็น่าจะอยู่ในแคนดิเดต
อุ๊ยแล้วอาจารย์ชัชชาติล่ะผู้ว่ากทมคนปัจจุบัน
ไหมครับ
นี่หมายถึงตลอดไปหรือว่าแค่สมัยนี้
สมัยนี้ค่ะ เราเอาแค่ณปัจจุบันนี้ก่อนเนาะ
อ่ะโอเคคุณหญิงสุดารัตน์ล่ะ
หนักเลย
อ่ะเอางี้คุณทักษิณเนี่ยจะได้มีโอกาสกลับมาเป็นนายกไหมและจะได้กลับไทยไหมคือตลอดไปเลยเหรอฮะ
ตลอดไป
อุ๊ยแต่ท่านบอกท่านกลับมาแน่นะแล้วคุณธนาธรล่ะ
เอ่อ ดวงเขาเนี่ยมีได้เป็น
นี่คือหมายถึงนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับช่วงว่าท่านจะเลือกโอกาสไหนมาก่อน แต่ในหนึ่งชีวิตจะมีคำว่านายกหนึ่งครั้ง
อ่ะโอเคทีนี้น้าหน้าขาวนี่คือใครครับ
รอดูแล้วกันคุณนาหน้าขาว
คือเห็นตลอดเลยเหรอฮะ
คือคนเนี้ยนั่งสมาธิกี่ครั้งกี่ครั้งถามกี่ครั้งกี่ครั้งก็ขึ้นมาตลอดนะช่วงนี้
เป็นคนในเครื่องแบบไหมครับ
ไม่เห็นเครื่องแบบ
ใช่นักธุรกิจไหม
ไม่ใช่ก็เหมือนใช่ไหม
แล้วเห็นในหน้าสื่อบ่อยๆถูกไหมฮะ
เห็นค่ะ
มีตำแหน่งในรัฐมนตรีไหมครับ
มีค่ะ
อุ๊ยใช่ที่หัวเถิกๆป่ะ
ไม่รู้แต่เห็นว่าเกี่ยวข้องกับสีน้ำเงิน
อ่ะเอางี้ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาจริงๆประชาชนจะได้ประโยชน์ไหมฮะ
เราจะได้ประโยชน์มากขึ้นจากการเปลี่ยนแปลง
ก็คือดีขึ้น
วิสัยทัศน์ของผู้นำดีขึ้น แล้วก็ก้าวทันโลกมากขึ้น
อ้าวก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าตอนเนี้ยตู่อยู่ต่อครับ